ตอนที่ 7 ทรยศ 3 ชั่วโมงก่อนหน้านั้น แดเนียลกำลังหาวิธีที่จะขึ้นไปโดยที่ไม่โดนไมร่าก่อกวน ซึ่งก็น่าแปลก เพราะว่าเวลาแบบนี้เธอจะต้องมาแล้ว เพื่อที่จะมานั่งดูว่าเขาจะขึ้นไปข้างบนนั้นอย่างไร ก่อนที่จะก่อกวนเขาโดยการลากให้กลับมาอยู่ที่เดิมแบบนี้ทุกคืน แต่แบบนี้ก็ดีแล้ว แดเนียลคิดเข้าข้างตัวเองที่ไมร่าไม่มาก่อกวนเขา แต่ในใจก็เริ่มรู้สึกแปลกๆ เมื่อไม่มีแวมไพร์สาวมาก่อกวน กรอบเสียงเหยียบกิ่งไม้หัก ทำให้แดเนียลหาที่หลบซ่อนตามสัญชาตญาณของตน
บางทีอาจจะเป็นไมร่าก็ได้
แดเนียลคิด แต่เดี๋ยวก่อนสิ แวมไพร์ไม่มีเสียงฝีเท้าไม่ใช่เหรอ ต้องเป็นคนแน่ๆ ซุ่มดูก่อนดีกว่า เมื่อตัดสินใจแล้วแดเนียลจึงซุ่มดูท่าทีของผู้มาใหม่ก่อน ผู้มาใหม่ของแดเนียลนั้นไม่ได้มาเพียงคนเดียว แต่มากัน30กว่าคน แดเนียลจ้องมองปลอกแขนที่สวมใส่นั้น ท่ามกลางแสงดาวทำให้เขามองทุกอย่างเลือนลาง แต่เขาก็จำมันได้ดี เพราะปลอกแขนนั่นเขาก็กำลังใส่มันอยู่ แดเนียลยกมือขึ้นมาลูบปลอกแขนอีกด้านหนึ่งอย่างใจลอย ก่อนที่จะตาโตด้วยความตกใจ
ไม่นะ พวกเขามาทำอะไรกันที่นี่ หรือว่า
แดเนียลเห็นหัวหน้าที่เป็นคนยื่นภารกิจให้เขา พร้อมกับลูกทีมที่เป็นนักล่าชั้นยอดกำลังยืนรอคอยอะไรบางอย่าง อย่างจดจ่อจนลืมสำรวจว่านะที่ตรงนั้นไม่ได้มีแต่พวกเขาเพียงลำพัง แต่ยังมีแดเนียลรวมอยู่ด้วย สักพักนะที่ตรงกลุ่มคนพวกนั้นยืนอยู่ก็ปรากฏร่างของคนทั้งสองคน ก่อนที่ทั้งสองฝ่ายจะเดินเข้ามาประจันหน้ากัน แล้วแดเนียลก็ต้องตกใจอีกรอบหนึ่ง เมื่อพบว่าใครคือผู้มาเยือน มันคือฟารีดที่เขาเพิ่งฝากรอยแผลไว้กับมัน แต่ทำไมหัวหน้าถึงได้ร่วมมือกับมัน
ว่าไงฟารีด
หัวหน้านักล่าแวมไพร์เอ่ยทักฟารีดอย่างอารมณ์ดี
งานสำเร็จไหม
ฟารีดตอบแทบทันทีว่า
ลองถามพ่อบ้านตนนี้ดูสิ
ก่อนพยักพเยิดไปยังชายที่ตามมาด้วย ชายที่ถูกฟารีดเรียกว่าพ่อบ้าน ก้าวออกมาข้างหน้าด้วยอาการที่สงบ ก่อนที่จะตอบออกไปว่า
เรียบร้อยแล้วครับ ผมใส่ยาที่พวกท่านให้ในแก้วยาของนายท่านทั้งสอง เมื่อผสมกับฤทธิ์ของควันกระเทียมแล้ว นายท่านทั้งสองต้องสูญสลายไปอย่างแน่นอน
หัวหน้านักล่ามีสีหน้าที่ยินดี แล้วก็ยื่นสิ่งหนึ่งให้กับฟารีด
นี่คือวัคซีนแก้พิษจากควันกระเทียม
ฟารีดรับสิ่งนั้นมาอย่างพิจารณา ก่อนจะหันไปปักเข็มนั้นที่แขนพ่อบ้านอย่างรวดเร็ว แล้วสังเกตอาการของพ่อบ้าน ซึ่งก็ไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นนอกจากอาการตกใจของพ่อบ้านเท่านั้น ฟารีดจึงคว้าอีกหลอดแล้วฉีดให้กับตัวเองอย่างรวดเร็ว
จัดการที่เหลือให้หมด แต่อย่าฆ่าลูกสาวของเขา
ฟารีดกำชับกับหัวหน้านักล่า ซึ่งหัวหน้านักล่าก็ตอบมาอย่างยินดีว่า
ฉันไม่กล้าฆ่าภรรยาของนายในอนาคตหรอก แต่ก็นะ ดูแลเธอดี ๆ หน่อยเพราะอาจถูกลูกหลงได้
ซึ่งฟารีดพยักหน้าเพียงเล็กน้อยก่อนจะบอกว่า
หมดธุระแล้ว ฉันต้องไปเตรียมตัวก่อนเข้างาน
พร้อมทั้งเดินจากไปและหายไปในความมืดในที่สุด ซึ่งเหลือแต่พ่อบ้านที่กำลังจะหันหลังกลับไปยังงานเลี้ยงที่กำลังจะเริ่มขึ้น แต่
เดี๋ยวก่อน
เสียงเรียกนั้นทำให้พ่อบ้านผู้ทรยศต่อเจ้านายตัวเองหยุดชะงัก ก่อนที่จะหันกลับมายังผู้เรียกด้วยสีหน้าที่ประหลาดใจ
ผมคิดว่าธุระของเราจบแล้ว
พ่อบ้านกล่าวย้ำพร้อมทั้งเริ่มมองแต่ละคนด้วยสีหน้าที่ไม่ไว้วางใจ หัวหน้านักล่าพูดอย่างช้าๆ ราวกับจะเน้นชัดทุกถ้อยคำให้แก่พ่อบ้านฟัง
เมื่อกี้ฟารีดบอกว่าให้ฆ่าให้หมด แต่ให้เหลือเพียงแค่ลูกสาวหรือผู้หญิงที่ชื่อไมล่าเท่านั้น
พ่อบ้านหน้าเริ่มซีดลงเมื่อคิดว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้นกับตน แต่ก็คิดว่าตนเองพอสู้ไหวจึงตอบกลับไปว่า
แล้วยังไงล่ะ
หัวหน้านั้นมีสีหน้ายิ้มแย้มเพียงเล็กน้อย เมื่อเห็นนักล่าฝีมือดีที่รู้ใจเจ้านายอย่างเขาแอบลอบออกจากกลุ่มก่อนที่จะเข้ามาทางด้านหลังของพ่อบ้านอย่างเงียบเชียบ
ก็ไม่ยังไงหรอก แต่ฉันสังเกตเห็นว่าฟารีดไม่มีรางวัลอะไรให้นายเลย ฉันก็เลยคิดที่จะให้รางวัลนั้นแทน หวังว่านายคงจะชอบนะ
แล้วก็พยักหน้าให้สัญญาณกับลูกน้องเข้ามาข้างหลังพ่อบ้านที่กำลังดีใจว่าจะได้รางวัลอย่างเงียบเชียบ
รางวัลอะไรล่ะ
ฉับมีดคมกริบฟันลงบนต้นคอของพ่อบ้านอย่างรวดเร็ว ส่งผลให้หัวของพ่อบ้านแวมไพร์ผู้ทรยศตกลงบนพื้นดินอย่างไม่ทันตั้งตัว หัวหน้านักล่าเดินไปหยิบหัวของแวมไพร์ตนนั้นขึ้นมาก่อนจะตอบว่า
รางวัลสำหรับผู้ทรยศไงล่ะ
ว่าแล้วก็โยนหัวของพ่อบ้านลงพื้นก่อนจะสั่งให้ลูกน้องของตนเผาร่างและหัวของพ่อบ้านตนนั้นเสีย
เอาล่ะ สำหรับพวกเราเหล่านักล่าแวมไพร์ทั้งหลาย คืนนี้เราจะได้ล่าแวมไพร์กันอย่างสนุกสนาน และก็อย่าลืมข้อตกลงที่ฟาริดได้ยื่นให้กับเรา เอาเป็นว่าอย่าฆ่าแม่สาวไมล่านั่น
หัวหน้านักล่ากล่าวอย่างอารมณ์ดี ก่อนที่จะมีเสียงหนึ่งดังแทรกขึ้นมาว่า
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าใครคือแม่สาวน้อยไมร่านั่น
ง่ายนิดเดียว
หัวหน้าชูรูปวาดไมร่าขึ้น ก่อนจะแจกจ่ายรูปวาดขนาดเล็กสำหรับพกติดตัวให้นักล่าแต่ละคน พร้อมกับพูดขึ้นว่า
ตอนนี้ก็ขอให้ทุกคนเตรียมตัวให้พร้อม เราจะบุกรังแวมไพร์กัน
เมื่อได้ยินดังนั้นทุกคนจึงแยกย้ายกันไปจัดเตรียมอาวุธกันอย่างขมักเขม้น แดเนียลนั่งนิ่งอยู่ในที่หลบซ่อนนั้น เขาเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด ทุกอย่างเลย แต่ที่แดเนียลแน่ใจแน่นอนว่าไมร่ากำลังอยู่ในอันตราย เพราะถึงแม้ว่าฟารีดจะไม่ให้ฆ่าไมร่า แต่เธอก็จะต้องสูดดมควันกระเทียมนั้นอย่างแน่นอน ซึ่งก็ดูเหมือนกับว่าหัวหน้านักล่าของเขาก็คงจะคำนวณเอาไว้แล้วเช่นกัน ถึงได้สั่งให้นักล่าทุกคนพกวัคซีนกันควันกระเทียมไว้คนละหลอดเผื่อเวลาที่เจอหญิงสาวสำลักควันกระเทียมแล้วจะได้ช่วยเหลือได้ทัน เขาต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว ไม่งั้นไมร่าอาจถึงตายได้ เมื่อคิดได้ดังนั้น แดเนียลจึงค่อยๆ ย่องออกมาจากที่หลบซ่อนนั้นอย่างเงียบเชียบที่สุด โดยมีเป้าหมายอยู่ที่วัคซีนในกระเป๋าของนักล่าคนหนึ่งที่มาเตรียมอุปกรณ์อยู่ใกล้ๆกับเขา แดเนียลลงมืออย่างเงียบเชียบและรวดเร็วในการหยิบยาออกจากกระเป๋านั้น แล้วก็นำกระเป๋ากลับมาวางไว้ตรงที่เดิมทั้งหมดนี้ใช้เวลาไม่ถึง2 นาทีด้วยซ้ำ ซึ่งถือว่าโชคดีมากสำหรับเขาที่ชายคนนั้นลุกไปทำธุระส่วนตัวอย่างกระทันหัน และเมื่อชายคนนั้นกลับมาแล้ว ก็ไม่ได้สำรวจกระเป๋าอีกครั้ง จึงทำให้ไม่รู้ว่าวัคซีนได้ถูกชายหนุ่มขโมยไปแล้ว แดเนียลกลับไปซ่อนตัวอีกครั้ง แล้วรอคอยจนกระทั่งนักล่ากลุ่มนี้เริ่มเคลื่อนไหว เขาจึงเริ่มสะกดรอยตามไป โดยทิ้งระยะห่างไว้พอสมควร จนมาถึงตัวคฤหาสน์หลังนี้ นักล่าทั้งหมดซ่อนตัวตามที่ต่างๆ ตามที่พวกเขาได้วางแผนกันไว้แล้ว
พ่อบ้านคนนั้นนอกจากจะไม่วางยาพิษอย่างเดียวสินะ คงจะแอบเอาแบบแปลนของคฤหาสน์หลังนี้ออกมาให้นักล่าพวกนี้ด้วยอย่างแน่นอน
แดเนียลคิด พร้อมกับซ่อนตัวให้ห่างจากนักล่า ซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นพวกพ้องของเขาเอง ความเงียบสงบบริเวณนอกคฤหาสน์นั้นเงียบอย่างน่าอึดอัด แต่ภายในคฤหาสน์นั้นกลับตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง โดยมีเสียงดนตรีดังออกมาจากข้างในคฤหาสน์ เสียงพูดคุยและเสียงหัวเราะดังอย่างไม่ขาดสาย แดเนียลจับตามองคนข้างในคฤหาสน์หลังนั้น พอๆกับที่พวกนักล่าพวกนั้นจับตาดูทุกการเคลื่อนไหวของคนภายในคฤหาสน์หลังนั้น
อยู่ไหนนะ เธออยู่ไหน ไมร่า
ภายในหัวของแดเนียลมีแต่ไมร่าเท่านั้น ทันใดนั้นสายตาเขาก็พบกับไมร่าซึ่งกำลังเต้นรำคู่กับฟารีดอยู่กลางห้องโถงใหญ่
แย่แล้ว
แดเนียลคิด นี่คงจะเป็นสัญญาณจากฟารีดแน่นอนเลย และก็จริงดังคาด นักล่าทุกคนเริ่มขยับกาย โดยทั้งหมดได้เปิดสวิตช์แสงไฟรอบตัวคฤหาสน์ที่แอบเอามาติดตั้งไว้ทั้งหมด ส่งผลให้ทั้งคฤหาสน์สว่างจ้าด้วยแสงไฟนี้ พร้อมทั้งปากระป๋องที่มีควันกระเทียมเข้าไปในงานอย่างไม่ขาดสาย ผู้คนในงานเริ่มแตกตื่นต่างกันพาออกมาข้างนอกเพื่อสูดอากาศที่บริสุทธิ์ แต่พวกเขากลับคิดผิด เมื่อพวกเขาออกมาภายนอกก็พบกับนักล่าแวมไพร์ที่เตรียมตัวรอพวกเขาอยู่เช่นกัน ดังนั้นจึงเกิดความชุลมุนทั้งด้านนอกและข้างในคฤหาสน์นั่น แดเนียลรอจังหวะที่กำลังวุ่นวายอยู่นี่ ลอบเข้าไปในตัวคฤหาสน์ เขาเริ่มคลำทางไปยังห้องโถงใหญ่อย่างสเปะสปะ แต่มันก็ไม่ยากสำหรับนักล่าอย่างเขา ตลอดทางแดเนียลเจอแวมไพร์มากมายแต่เขาไม่ได้ใส่ใจ เพราะเขาต้องการค้นหาไมร่าเพียงตนเดียวเท่านั้น และก็ดูเหมือนว่าแวมไพร์เหล่านั้นก็ไม่ได้ใส่ใจเขาเช่นกัน ทุกตนล้วนแล้วแต่ต้องการที่จะหนีออกมาจากกลุ่มควันที่แผ่กระจายไปทั่วนั่นเพียงอย่างเดียว แล้วแดเนียลก็มายังห้องโถงกลางจนได้ เขาสอดส่ายสายตาไปทั่ว จนกระทั่งไปสะดุดตาเข้ากับร่างร่างหนึ่งที่ทรุดตัวลงด้วยความเจ็บปวด ชายหนุ่มวิ่งไปหาร่างที่กำลังจะทรุดตัวลงไปนอนที่พื้นนั้นทันที ในขณะเดียวกันร่างนั้นสั่นเทิ้มไปทั้งตัวและกำลังตั้งหน้าตั้งตาไออย่างเอาเป็นเอาตาย เธอไอเป็นเลือด แดเนียลอุทานเมื่อเห็นเลือดที่อยู่ในมือของไมร่าจากระยะไกล หญิงสาวทรุดตัวลงนอนกับพื้นพร้อมกับหอบหายใจแรงคล้ายกับจะขาดอากาศหายใจ แดเนียลเข้าไปถึงตัวเธอในที่สุด
ไมร่า ไมร่า อย่าเพิ่งหลับนะ
แดเนียลตะโกนเรียกไมร่าอย่างสุดเสียง พร้อมทั้งเขย่าตัวเพื่อให้ไมร่านั้นมีสติ แต่ก็ไม่เป็นผล เขาจึงล้วงเข้าไปในกระเป๋าแล้วหยิบวัคซีนออกมาฉีดให้ตรงที่แขนของไมร่าอย่างรวดเร็ว อาการหอบของไมร่าหายไปแล้ว แต่เธอก็ยังไม่ได้สติ แดเนียลจึงตัดสินใจอุ้มไมร่าแล้วพาร่างที่ไม่ได้สตินั้นหนีออกจากห้องโถงกลางทันที